สปลินเตอร์จึงได้ฝึกและสอนวิชานินจา รวมทั้งตั้งชื่อให้แก่เต่าทั้งสี่ตัว โดยตั้งชื่อตามศิลปิน ซึ่งมาจากการที่เขาได้เปิดดูหนังสือศิลปะเล่มโปรดของเขา และมอบผ้าคาดตาทั้งสี่สี เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของเต่าทั้งสี่ตัวด้วย ตามแบบอย่างในหนังแอนิเมชันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ภาคดั้งเดิมเป็น original ใน comic โดยเควิน อีสแมน และปีเตอร์แลนด์ นินจาเต่าทั้งสี่ตัวจะมีผ้าคาดสีเดียวกันทั้งหมดคือสีแดง แต่จะแตกต่างกันที่อาวุธทั้งสี่ชนิด เนื้อเรื่องของนินจาเต่าจะเป็นเรื่องราวของลูกเต่าทั้งสี่ตัวที่ถูกสารเคมีเข้าโดยบังเอิญจนกลายพันธุ์ ทำให้พวกเขาต้องกลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งเต่า แต่มีสติปัญญาพูดคุยได้เหมือนมนุษย์ จนกระทั่งสปลินเตอร์หนูที่ถูกสารเคมีกลายพันธุ์เช่นเดียวกันมาพบเข้า สปลินเตอร์จึงรับพวกเขามาเลี้ยงและอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำณนครนิวยอร์ก พร้อมฝึกฝนวิชานินจาให้ควบคู่ศิลปะการต่อสู้